เอ้ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย ได้เวลาตายของแกแล้ว เดี๋ยว ฉันทำอะไรผิดป่ะ ฮะ ฉันยังไม่ทำอะไรเลยนะ เดี๋ยว แต่ดูนี่ก่อน ทำไมมันตัวใหญ่ ฉันก็ได้ต้องกลับมาที่นี่ ที่นี่มันเละหมดแล้วนะ แกทำบ้าอะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย มันจะโดนฉันจืดอึด เฮ้ย แกทำบ้าอะไรวะ ฉันต้องปล่อยสายฟ้าใส่แกซะแล้ว เอ้ย แกทำบ้าอะไรของแกน่ะ แล้วแกเราทำที่นี่ใช่ไหม เฮ้ย ที่นี่มันฐานทัพเก่าของพวกข้านะ แกมาทำอย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ต้องเจอคนอัปเกรด คนอัปเกรดบ้าอะไร ฉันงงนะ ทำไมนายถึงเลือกอัปเกรดเป็นหัวปืนล่ะ แต่ปืนฉันเป็นนิวเคลียร์เลยนะ เปิดตัว Skibidi 2.0 เฮ้ย ถึงแกจะโหดขนาดนั้น แต่ไม่รู้จะโละโค่นพวกข้าล้มหรือไง ไม่รู้ มาเลย สู้กันเถอะ สี นายอัปเกรดเสร็จแล้ว นายก็ทำอัปเกรดเสร็จแล้วนะ ดูเหมือนแว่นแกจะเรืองแสงนิดนึง ใช่ ฉันอัปเกรดมาแล้ว แต่ก็ไม่รู้นี่ว่าฉันจะสู้ยังไงอ่ะ นี่มันบ้าอะไรกันอีกแล้ว ฮะ พวกแกเล่นทำฉันสะบักสะบอมเลยนะ เฮ้ย จะตืด เฮ้ย แล้วพวกแกคิดว่าจะโหดเหรอเฮ้ย เฮ้ย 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 โอ้ย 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 พวกแกอย่ามาเล่นอะไรกับพวกข้าแถวนี้ ทำไมแกโหดขนาดนี้แล้วเนี่ย ฉันไม่ได้โหดหรอก แต่แค่แกอ่อน เอาอีกแล้วนะแก เฮ้ย เอ้ย เดี๋ยวแกอย่าเพิ่ง แกจะไปสู้กับมันได้ยังไง แกไม่มีอาวุธอะไรเลย ดูแขนข้างเดียวเนี่ยนะ อุ้ย แต่ฉันไม่สนละ ฉันจะฆ่าแกตอนนี้แหละ ติง รู้งี้แกน่าจะ ฉันน่าจะฆ่าแกให้ตายตอนนั้นนะ เฮ้ย ชืดอึด ใจเย็นก่อน เราไม่ใช่เวลามาสู้เลยตอนนี้นะ ฟิว อะไรกันเนี่ย โอ้โห มันยังไม่ไปอีกเหรอวะ สวยแล้ว พวกเราอยู่ที่นี่เราต้องทำไงดี สู้สิ รออะไรล่ะ แล้วสู้ได้ไง มันตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย ก็จริง เร็วๆ รีบๆ รีบๆ จัดการพวกมันซะ เดี๋ยวเราที่เราก็จะไม่รอดกันหมดนะที่นี่ ผู้พวน ฉันด้วยการโจมตีสะ เฮ้ย รับ รับหมุนแล้วก็ปู แอไอออนแอเอ้ย แกจะมาสู้กับข้าได้ยังไงล่ะ อุ้ย เจอบึ้งบึ้ง ข้าก็ไม่เห็นเป็นไรเลยนี่ เอ้ย นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ย พวกเรา เราจะรอดกันไหมเนี่ยที่นี่เนี่ย เฮ้ยฉันจะวาร์ปหนี เฮ้ย อะไรนะ เครื่องมันพร้อมใช้งาน ฉันตัดสัญญาณพวกเองเนี่ย เฮ้ย ไม่นะ เราคงไม่รอดแน่เลยพวกเราอะ เราต้องสู้ เอ้ย ยังไงก็ต้องสู้แล้ววะ ฉันพร้อมสู้ ชิงชิง มา สู้กันเถอะ ไปไปไป สู้สู้ เตรียมสู้ พวกเราร่วมมือกันสักพักหนึ่ง เฮ้ย ฉันต้องมาร่วมมือกับแกเนี่ยนะ แค่สักพักเดียวกันนะ โอเค มึง